สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับมาสเตอร์กิจนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น Minecraft หนึ่งร้อย วันนะครับ โดยที่ผมจะไม่เสียเลือดแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ตัดต้นไม้เลยสักต้นเลยนะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มากันที่วันแรกนะครับ ผมก็ได้เกิดอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือไบโอมอะไรนะ แต่ว่านะ สิ่งแรกที่ผมจะทำนั่นก็คือเดินสำรวจครับ ซึ่งในเกมร้อยวันนี้ผมจะไม่ตัดต้นไม้เลยสักต้นเลยนะครับ ซึ่งนะครับผมพอผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เจอหน้าผาครับ ซึ่งครับผมก็ได้ทำการข้ามฝั่งไปนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อผมเดินข้ามฝั่งเสร็จแล้วครับ ผมก็เดินไปได้สักพักหนึ่งครับ ผมก็เจอหมู่บ้านนะ ซึ่งผมก็ได้ทำการปล้นของ และหลังจากนั้น ผมก็เจออีกหมู่บ้านหนึ่ง ผมจึงเดินทางไปหมู่บ้านแห่งนั้น แต่ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ผมจึงหาบ้านที่จะนอน ซึ่งผมก็เลือกบ้านได้แล้ว ผมก็นอนบ้านหลังนี้ แต่ก็ทุบประตูด้วยนะ โอเคครับ มากันที่วันที่สองนะครับ ผมก็ได้ทำการ use เอ เอฟ เค นะครับ ในบ้านที่ผมยึดมานะ ซึ่งผม เอ เอฟ เค ไปจนถึงวันที่หนึ่งร้อยเลยนะครับ
ไอ้สัส โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดตามติดผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปนี้สำหรับคลิปหน้า สวัสดีครับ